บางคนเด็กสมัยใหม่นั้นกินไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าคนแก่ๆ ก็ชอบกินแหละ ซึ่งถ้าว่าข้าวนี้อบแต่ทำข้าวต้มกับสุดยอดเลยครับ หอม หรอย มันหอมเหนียวมัน บอกไม่ถูกเลยกินครับ หรอยแหละ เหมือนเรานั่งบนนี้เช้าๆ มันจะหอมเลยใช่ไหม ตอนหอม ซึ่งพอเวลาออกรวงช่วงมันทองนั้น ผมบอกสมัยเด็กๆ ไปโรงเรียนเดินเจ้ทองข้าวเลยกิน มันหวาน หอมหวานครับ พอเวลาออกดอกหอมทั่วทุ่ง เวลาหุงหอมทั่วบ้านครับ แล้วของกินปึ๊ดสมัยก่อนใช่ไหม สมัยนี้มันคนจะทำข้าวหอม ถ้าไม่รักจริงๆ ก็ไม่ทำครับ เนาะ แต่พอแกว่าอนุรักษ์ไว้จริงๆ แกชอบจริงๆ ครับ มันก็ผมนี่ทำมาเป็น 10 ปีแล้วครับ ก็ทำ ไม่ใช่ทำมาทำไร่สองไร่ไม่ได้กิน เหลือจากกินก็เนี่ยข้าวกุ้มข้าวกล้องมาเนี่ยขาย ส่งแต่เป็นของฝากปีใหม่ได้ไปไหน ถึงว่าข้าวหอมไชยา ราคาไม่แพง คุณภาพปริมาณได้น้อยก็เรามีจิตรักษาของเก่าไว้ครับ อนุรักษ์ไว้ ให้ลูกหลานได้รู้ต่อไปครับ
ข้าวหอมไชยาค่ะ มีสมบัติก็คือมีคุณค่าโภชนาการสูงค่ะ มีวิตามิน B1 B2 นะคะ แล้วก็มีคุณค่าสารอาหารค่อนข้างครบอะค่ะ เหมาะในการเสริมเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะกับผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยค่ะ วิธีการผลิตแผ่นข้าวอบกรอบนะคะ เริ่มจากนำข้าวหอมไชยาไปแช่น้ำด้วยน้ำสะอาด 1 คืนค่ะ หลังจากนั้นนำมาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ นำมาผสมกับส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเหนียว เกลือ น้ำตาล นมผง แล้วก็เลซิตินค่ะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นำมารีดให้เป็นแผ่นบางๆ ค่ะ นำไปนึ่งด้วยไอน้ำ หลังจากนั้นนำมาตัดเป็นแผ่นกลมๆ เล็กๆ นะคะ แล้วก็นำไปอบนะคะ ในตู้อบลมร้อน เป็นเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็นำมาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ สุดท้ายก็ได้แผ่นข้าวอบกรอบที่สามารถรับประทานได้ง่าย เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ ข้าวแผ่นอบกรอบนะคะ เป็นอาหารที่รับประทานได้ง่ายค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ รับประทานง่ายมากค่ะ เพียงนำมาใส่น้ำนมสดนะคะ แล้วก็เติมด้วยผลไม้เช่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะ รับประทานอาจจะเติมน้ำผึ้งเข้าไปอะค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็มีคุณค่าวิตามินนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ